ครับในวงการซีรีส์วายนะฮะจากคุณเจมส์หนังหน้าโรงสวัสดีครับ มาแล้ว ต้องให้เขาจริงๆ คนนี้ขออนุญาตโพสต์ภาพก่อนดีกว่านะครับเชิญเลยครับเฟสเฟสนะครับวันนี้เขามาแล้ว ดีเลยครับผู้ยึดทรงอิทธิพลพวกเขานะครับ react เมื่อไหร่แล้วก็โด่งดังอย่างแน่นอนเดี๋ยวให้พี่เจมส์ครับแล้วก็สมาชิกแนะนำตัวแล้วก็ทักทายหน่อยดีกว่าแฟนคลับของพี่เจมส์มาร่วมกันเยอะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะหนังหน้าโรงค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะฮะแฟนๆทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีเรียกได้ว่าเป็นแฟนๆไอชีอี
ผู้ทรงอิทธิพลผู้จัดท่านใดครับผมอยากจะให้เอฟเฟกต์และซีรีส์ของคุณโด่งดังต้องมาแก๊งนี้แก๊งนี้เท่านั้นครับ
ยินดีค่ะยินดีทุกเรื่องนะโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์คุณภาพของไอชีอีนะคะบอกเลยว่าพวกเราพร้อม
ครับ
react ทุกเรื่องนะผู้จัดท่านไหนที่แบบว่าอยากให้หนังเรา react นะสามารถน็อกๆได้เลยนะ
น้องๆได้เลยนะครับ
น็อกๆได้เลยประตูบ้านพร้อมเปิดค่ะ
พร้อมเปิดนะครับ
ใช่
โอเค
นะโดยเฉพาะของไอชีอีที่เป็นเวอร์ชัน uncut บอกเลยว่าเรารอดูทุกเรื่องเลย
ได้ครับผมขอเสียงปรบมือกับแก๊งนี้ครับผู้ทรงอิทธิพล
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งรับเชิญพี่แจ๊คและก็เด็กแจ๊คนะครับถ่ายภาพบริเวณ backdrop ของเราครับ ซึ่งต่อไปครับเป็นทีมของผู้บริหารครับขออนุญาตนะครับ โอเคครับผมมาครับทีมผู้บริหารของเราครับพี่เบกกี้นะฮะจากวิปเปอร์ฟิลนะครับแล้วก็พี่พีผู้บริหารจาก His and Her Wellness นะครับแล้วก็ตามมาด้วยพี่อัพครับผู้บริหารจากเอซิดนะครับพี่ตูนครับผู้บริหารจากพี่กิวีนะครับแล้วก็พี่ต๊อบผู้บริหารจากโกแค่เซตนี้เรียนเชิญได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้บริหารครับผม สวัสดีครับขออนุญาตให้รอนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามดีกว่าความรู้สึกครับกับการมาเป็นศิลปินวันนี้ จากเดิมที่เป็นผู้บริหาร วันนี้เชิญเลยครับขออนุญาต